ไปก่อนนะ อ่ะถามถึง feedback ของน้องตอนนี้ก่อนเป็นไงบ้างคะนับจากวันแรกที่เราเริ่มแบบพาน้องเข้ามาอยู่ในวงจนถึงตอนนี้
Feedback ตอนนี้ก็ถือว่าดี ดีเกินที่นกคิดไว้ครับ จริงๆคิดไว้แค่ว่า
เออ
อยากเอาน้องมาดูแล แล้วก็
อ่า
มาเสริมแบบมาแบบเป็นตัวประกอบมาเล่นกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่ากระแสจะดีตอบรับมาดีขนาดนี้ใช่ครับ
ทำไม ทำไมถึงต้องเป็นน้องอะคะ
ก็ ถูกชะตาครับเพราะว่า จริง ๆแล้ว จริง ๆ แล้วคือตอนนั้นอ่ะ กระแสก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
ใช่ครับ แล้วทีนี้ ตัวนกเองอ่ะ ก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นลูก
อ่า
ทำไมต้องเป็นอาอาย คือมันอาจจะเป็น ความเชื่อแบบเรื่องดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเรื่องดวง
อ่า
กัน
ใช่ครับ คือนกน่ะ ความตั้งใจของนก แค่อยากเอาลูกมาดูแลเฉยๆเอาลูกมาเลี้ยงมาออกไลฟ์สดด้วย
อ่า อ่า
ดูแล ให้เงินสักให้ค่าตัววันละพันวันละ500อย่างเงี้ย
อ่า
พอดูแลลูกเพราะว่าช่วงนั้นที่เขาอยู่บ้านน่ะค่อนข้างจะลำบากหน่อยใช่ครับ
ตอนที่เอาเขามาดูแลเราเห็นรู้ไหมว่าเขามีแววร้องเพลงอะไรอย่างนี้ได้
คือเรารู้ครับ เรารู้ว่าเขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์
อ่า
สังเกตจากการร้อง acting แววตาของเขา เรามองออกว่า
อ่า
เอ้า นี่คือเด็กน้อยยังไม่ผ่านการเรียน
อ่า
เขาเรียนรู้จาก YouTube มา ใช่เขาเรียนรู้จาก
อ๋อ
YouTube แล้วก็กับศิลปินที่ชื่นชอบใช่ไหมลูก
อ่า
เขามีคนชื่นชอบหรือว่าเขามีศิลปินที่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไปเอามาแบบ
อ่า
acting การฟ้อนการร้องเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มีพรสวรรค์และมีความเก่งในตัว ในขณะที่เรายังไม่ได้สอนอะไรเลย
อ่า
ใช่ครับ
อาอายเป็นไงลูกตอนนั้นหนูร้องเพลงหนูฝึกจากอะไรลูก
YouTube ค่ะ
ฮะ
YouTube ค่ะ
YouTube ทำไมเราถึงอยากจะแบบฝึกร้องเพลงอ่ะลูกมันใจมันชอบหรือว่ายังไงเอ่ย
ชอบค่ะ
อ่า
ก็
แล้วไงตอนเราฝึกเองแรกๆมันร้องยากไหมลูก
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลย
พรสวรรค์
แต่จริงๆมันยากมากนะลูกนะเพลงของเราอะมันยากนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะ เราใช้เวลาฝึกอยู่นานไหมลูกตัวเราเอง
ประมาณ
ตอนปไหนลูก
วันครึ่งวัน
เดียววันครึ่งอ๋อก็ร้องได้เลย
ก็คือเรามีพรสวรรค์ทางนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่าพ่อแม่เราแบบว่าเป็นนักร้องอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ก็คือเราฝึกเองโดยไม่มีใครสอนเลย
ค่ะ
พรสวรรค์ล้วน
ค่ะ
ณตอนนี้นอกจาก YouTube เราใครเป็นคนสอนเราร้องเพิ่มเติม พอแล้ว
พ่อจ๋าค่ะ
จริงๆแล้วไม่ได้สอนอะไรเขามากเลยคือเขาเก่งนกยังยอมรับเลยว่าเอาเด็กอะไรเก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ได้ชมลูกตลอดเขาก็จะว่าเก่งเหมือนพ่อจ๋าไง
เออ
คือพ่อก็จะมีบอกแค่แนะนำเอาใช้คำว่าแนะนำดีกว่าเพราะว่าเรื่องการขับร้องคือ แรกๆเรามองนะว่าบางท่อนบางทำนองอย่างเงี้ยทำไมลูกถึงร้องแบบนี้แต่พอเขาร้องไปร้องมามันกลับกลายเป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองว่าเฮ้ย
อา
เพลงเนี้ยจริงๆเขาร้องแบบนึงแต่น้องเอามาปรับแบบ เพื่อให้ตัวเองร้องสบายอ่ะ
อ๋อ
มันกลายเป็นเสน่ห์ของเขาไปเลยเราก็เลยไม่ได้แบบ เราได้แนะนำแค่นิดเดียวแล้วก็ได้บอกแค่การแสดง acting นิดเดียวอย่างเงี้ยครับ
คือเขาสามารถหาเทคนิคหรือว่าเอานำมา cover ในสไตล์ของเขาได้เองเลย
นี่ก็งงเหมือนกันน้องก็งงเหมือนกันว่า ไปดูอะไรมาไปดูใครมาอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ
เขาสามารถปรับแล้วก็ ตามบทบาทที่ได้รับ
อืม
อย่างบทบาทอย่างเงี้ยเราบอกแค่นิดเดียวเราบอกว่าหนูนี่แหละหนูเล่นเป็นบทนี้นะลูก
อา
หนูเล่นเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนูเข้าใจใช่ไหม เราไม่ได้บอกคำพูดเขานะพอเขาจับไมค์ปุ๊บ
inner มาเลยการแสดง
คือ กว่าเราจะเป็นได้ขนาดเนี้ยกว่าเราจะ
อ่า
การแสดงเราจะเก่งได้อย่างเงี้ยเราผ่านประสบการณ์มาแต่เด็กเขายังไม่ผ่านประสบการณ์
เออ อืม
นกก็งงเหมือนกันว่า เขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเขาพูดเองเลยอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องแบบว่าความเป็นอยู่น้องเพราะว่าเอาจริงน้องก็ยังเด็กแต่ก็คือ วงหมอลำของเราคือต้องเปิดดึกอย่างเงี้ยค่ะ
นอนกลางดินกินกลางทรายคือ
อา
สอนให้ลูกเป็นหมาบ้านนะถ้าเปรียบเทียบ ห
อา
มาบ้านเนี่ยมันจะทนแดดทนฝน
อา
กินอาหารได้ทุกรูปแบบ
อา
ใช่แล้วก็สอนให้เราลูกของเราเป็นแบบนั้นครับ
อา
ไม่ให้แบบสำอางคุณหนู ไม่ให้แบบ ต้องมีคนอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะไปก็จะทำได้คือสอนให้เขาเป็นคนง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายมีอะไรก็กินอันนั้นบรรยากาศร้อนก็คือร้อนหนาวก็คือหนาวคือหมอลำอ่ะอาชีพหมอลำมันค่อนข้างจะลำบากอยู่แล้ว
อา อา
ลำบากอยู่แล้วถ้าคนที่แบบไม่เคยเป็นมาสัมผัสอ่ะถ้าไม่รักจริงๆอยู่ไม่ได้ครับแล้วก็นี่แหละสอนให้ลูกของเราแบบเป็นหมาบ้านพร้อมที่จะลุยได้ตลอดเวลาใช่ครับ
ตอนที่เราพาเขาขึ้นครั้งแรกเราหวั่นแบบเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้ไหม
กระแสที่มัน
อ
กระแส
ตาม่มา
า
เออแล้วแหละ
อันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของน้องนะครับคือไม่ค่อยมีเลย ขึ้นมาแรกๆไม่ค่อยมีดราม่าเท่าไหร่ครับมีนิดเดียว
อา
นิดเดียวจริงๆครับนอกนั้นคือเป็นแบบ การชื่นชมมากกว่าเพราะว่าด้วย story แล้วก็ความน่ารักของเขา
อา
ครับ
อาอายล่ะลูกเป็นไงมั่งออกวิกแต่ละรอบเหนื่อยหรือง่วงนอนไหม
ไม่ค่ะ
อา
ต่ออยู่ต่อหน้าพ่อหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> คือยังไงพร้อมขึ้นเวทีตลอดเวลา
ค่ะ
มีความสุขไหมลูก
ผมมีความสุขค่ะ
เออคือเหนื่อยแต่ก็สนุกอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ยังสนุกได้มาทำงานแบบนี้
ขึ้นรถแห่เมื่อวานห้าวมากเลยค่ะ
เออตั้งแต่มาอยู่กับ
เห็นแฟนๆเห็น
เพราะ
อา
เขาเรียกว่าเห็นแฟนๆต้อนรับหน้าเวทีรู้สึกยังไงบ้างแบบว่าเวลาออกไปแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกยังไงลูกเวลาออกไปนะเวทีแต่ละครั้งตื่นเต้นไหมลูก
ไม่ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ตื่นเต้นเลยทำไมไม่ตื่นเต้น
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
<laughs> มันเหมือนเป็นพรสวรรค์เลยนะลูกนะ เออแล้วเป็นยังไงบ้างเราตั้งแต่มาอยู่กับตัว
พ่อนก
อยู่ในวงหนูเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างไหมลูก
ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
มีความสุข
เออไม่ยอมส่ง
แต่ก่อนแต่ก่อนไม่มีความสุขเหรอ
มีค่ะ
<laughs> มันมากขึ้นไหมมันมากขึ้น
มากขึ้นค่ะ
มีคนรู้จัก
ความเติมเต็ม
เออ
มีคนรู้จักเราเยอะขึ้นไหม
รู้จักเยอะขึ้นค่ะ
เขาเป็นคนคิดบวก ครับ
เออ
เป็นคนคิดบวกตั้งแต่คือตัวนกเองอ่ะก็บวก พอลูกมาคือเขามีความบวกมาอยู่แล้วเขาจะเป็นคนแบบ เขาจะมองโลกแง่ดีอ่ะ ครับเราก็ดีใจนะเพราะว่าความคิดตรงกัน บางสิ่งบางอย่างอย่างเขาโดนหยิกมือหน้าเวทีอ่ะ
เออ
เขาโดนหยิกมือจนมือเขาพองอ่ะมือเด็กน้อยอ่ะเนาะ
เออ
แล้วมันมีคนแบบเขาข้างเขาแบบชอบอ่ะ
อ่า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 
คือถ้าคนอื่นก็จะงอแงลงมาว่าโดนหยิกมือเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้แต่เขากลับบอกว่า
เออ
คนที่หยิกก็คือคนที่รักเขา
โอ
เขาค้งรักมากอ่ะคือเขาคงทำอย่างนี้ถามว่าเจ็บไหมเขาเจ็บนะแต่
ย อ่า
คือเขาคือคนรักแต่เขาก็ไม่อยากให้ทำไม่อยากให้หยิกหรอกแต่เขาไม่ได้ไปตำหนิครับ
เออ
เราเคยเจอแต่แบบว่า ด่าแฟนคลับ
<laughs>
ว่าโดนดึงโดนหยิกมืออย่างเงี้ยแต่เขาคิดว่า
อ่า
ก็เพราะเขารักเขาไม่ได้เจอหนูนานมั้งพ่ออะไรเงี้ยเขาไม่ได้เจอลูกแล้วพอมาเจออย่างเงี้ยเขาแบบข้างรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามว่า เราก็แปลกใจนะแต่ว่าเราดีใจว่าเขาคิดแบบนี้มันทำให้เขาสบายใจด้วยครับไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโดนรังแกโดนกระทำอะไรเงี้ย ใช่
ความ
แต่เราต้องมีมาตรการดูแลน้องเพิ่มขึ้นไหม
มาจากการดูแลน้องก็คือมีคนออกไปดูแลอยู่แล้วสองคนแต่ด้วยความแบบบางทีมันมีเหล็กกั้นแล้วครับมีเหล็กกั้นแล้วเพื่อให้การเข้าถึงเนี่ยมีระยะนิดนึงเพราะว่าหนึ่งจะเป็นเรื่องของโรคต่างๆด้วยนะครับแต่อันนี้คือเรามีมาตรการแล้วแต่มันยังแบบ มันก็จะมีบ้างครับบางคนก็ดื่มมาอย่างเงี้ยครับดื่มมาแล้วแบบไม่มีสติ
อ่า อืม
คือตัวนกก็คิดแบบนี้ตลอดเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าอันนี้ไม่เคยสอนเขาเลยนะ เขาคิดเหมือนเราเลยใช่ครับการโดนดึงอะไรต่างๆคือบางทีเราคุมเกมอยู่อ่ะเรามีสติอยู่แล้วเราเป็นนักร้องอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าพอโดนดึงปุ๊บเราก็แค่พึดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ไม่ต้องให้เกิดปัญหาก็ได้ลดปัญหาลงเพราะว่าใดๆก็คือเขารักเราแหละ
เออ
ใช่ครับ
หลังจากนี้เราวางแผนให้กับน้องยังไงบ้างคะนอกเหนือจากการแบบไปเปิดวงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีการเรียนครับ
เออ
วางแผนเรื่องการเรียนก็คือ ไปเรียน ก็ต้องไปเรียนด้วย แล้วก็อะไรที่ขอคุณครูขอทางโรงเรียนด้วยช่วยแบบว่า ทางเราแบบดูแลเรื่องนี้
อ่า
ก็มีการเรียนออนไลน์ไปด้วยการบ้านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อาจจะเป็นเหมือนนักแสดงที่ เข้าเรียนได้บ้างให้ทำส่งงาน
เข้าเรียนด้วยแล้วก็ออนไลน์ไปด้วยครับ เพราะว่าคือเป็นการแบบ อย่างทางโรงเรียนอย่างเงี้ย คือคุณครูเข้าใจผอ.เข้าใจด้วยสถานะทางครอบครัวด้วยครับ
อ่า
คือเขามองว่าเป็นการสนับสนุนน้องๆเพราะว่าอยู่โรงเรียนน่ะ ยังไม่มี ยังไม่มี เรื่องของการเวลาไปแข่งวิชาการยังไม่มีสายหมอลำนักร้อง
อ่า
ทีนี้พอนกไปสนับสนุนนะครับทางโรงเรียนให้มี
สายหมอลำ
วงดนตรีขึ้นมา มันเหมือนแบบบวกกันไปด้วยครับ ช่วยกันในหลายๆด้าน
ผลักดันในเรื่องนี้ช่วยกัน
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
อ่า
แต่ใดๆก็คือต้องเรียน
อ่
อ่า
ใช่ครับ
า
ไปไปมามา
อ่า ค่ะ
อ่าอ่ะอาอายมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมลูกมาถึงวันนี้แล้ว อยากบอกอะไรกับพ่อเป็นพิเศษไหม
อยากบอกอะไรกับคุณพ่อครับ
อ่า
ทำไมถึงจะร้องไห้
เป็นไรลูก
เป็นอะไร
ไม่นะแล้วเกิดอะไรขึ้น น้อง
เวลาสิบอกหอดพ่อไป
ค่อนข้างที่จะ sensitive ถ้าสมมติจะพูดถึงพ่อค่อนข้างจะ
อ๋อ
sensitive
นิดเดียว
นิดเดียวพอ เออเออโอเค
เห็นว่า ทุกครั้งที่เวลาน้องร้องเพลงอ่ะถ้าได้มาลัยหน้าเวทีอย่างเงี้ยน้องจะเอามาให้พ่อให้นกตลอดเลย
ให้ ให้ตลอด
เออ
ใช่จะเก็บไว้กับนกตลอด
คือ อันนี้ก็ไม่เคยบอก
เออ
มันเป็นจิตใต้สำนึกของเขาแหละเขามองว่า เราคือคนที่พาเขามามีชีวิตใหม่อย่างเงี้ยครับเขาก็มองว่าเวลาได้ก็อยากจะให้
อืมเขาเดินมาให้เราเองเลย
เวลาได้ก็อยากจะให้ใช่ครับ นกก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าเอาไม้พ่อทำไมลูกหนูเก็บไว้เลย
เออ
พ่อรับไว้ได้ไหมคือ ได้มาปุ๊บ200 300พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับเอาให้พ่อ ใช่ <laughs> น่ารัก
ร้องไห้เลยลูกโอ้
ดีแล้วดีแล้วก็จริงๆเราก็ไม่อยากรับของลูกหรอกแต่ด้วยความที่แบบมันคือความตั้งใจของเขาเราก็รับไว้ว่า
อ่าอ่า
ให้หนูเจริญก้าวหน้าให้หนูเจริญลูก
อ่า
คิดว่าเป็นแบบบุญวาสนานำพาให้ได้มาเจอ
อ่า
บุญวาสนาใช่ครับ
น้อง
ด้วยความหมอลำมันดราม่าเยอะอะพี่นกเราต้องแบบพยายามสร้างภูมิต้านทานให้น้องตั้งแต่
เออสร้างภูมิต้านทานให้น้องยังไงบ้าง
ต้านทานน้องใช่
อ๋ออันนี้คือ นกสอนตั้งแต่วันแรกที่ไปรับเลย มีเวลานั่งรถกลับมาบ้านจากสารคาม โกสุมบ้านน้องมาถึงบ้านนกอ่ะใช้ระยะเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงกว่า ก็สอนลูกมาตามสายทางเขาบอกว่าการเป็นหมอลำหรือการที่เราจะไปเป็นคนดังอ่ะ คือเราจะมีการแบบสอนไว้ก่อนว่า ต่อไปเราจะเข้าไปสู่ในของโลกโซเชียลนะครับ
อ่า
จะมีทั้งคนที่รักแล้วก็ไม่รักเรา มันจะเข้ามาทุกรูปแบบ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาแบบไหนบ้าง คือเราจะสอนเขาให้เขารู้สึกว่า ทำตัวให้เป็นกลางครับ
อืม
มีคนรักย่อมมีคนเกลียด
อืม
มีคอมเมนต์ด่า มีเพจแอนตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือถ้าเรารับจุดนี้ไม่ได้ เราไม่ต้องเป็นศิลปิน
อืม
แต่ถ้าเรารับได้ที่จะมีคนด่า เราก็เป็นได้ครับ เพราะว่า ชีวิตศิลปินอ่ะ มันต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็ให้เขารับมือตรงนี้ด้วยการไม่สนใจ ให้เขาโฟกัสคนที่รัก โฟกัสคนที่เมตตา แต่ว่าคนที่เชิงติชมเราก็รับมาปรับตัวเรา แต่ถ้าคนที่ด่าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจ ถ้ามีอะไรที่มันมากเกินไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนดูแลและจัดการเอง ให้หนูอยู่เฉยๆเราก็จะสอนแบบนี้อยู่แล้วครับว่า ไม่ต้องคิดอะไรมาก มีคนรัก100,000 คน คนเกลียด10,000 คนมันไม่แปลก แต่มีคนรัก100,000
อืม
คน แต่มีคนด่า200,000 คนนี่คือแปลกละค่อยตอบโต้แล้วกันว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า อ่า อ่าอันนี้ขอฝากขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนหนูได้ไหมลูก ได้ไหมขอบคุณแฟน
ไม่ ถามไม่ถาม
ขอบคุณ
ว่า
FC ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC หมอลำเสียงวิหคทุกคนค่ะ ที่สนับสนุนอาอายสกุณาพรคนนี้ค่ะ
รักพ่อไหมรักพ่อไหมไหน
ๆรักพ่อไหม
รักพ่อ
ลอง
เดี๋ยวร้องให้
เวลาบอกว่าพ่อให้โลด
อ่ะไหนโชว์พลังเสียงให้พ่อพ่อแม่แม่หน่อยสิ
ไหวไหม
เอาแบบตรงนี้สดๆ
ได้ไหมน้องได้
ไม่ไหวไม่ไหว
ไหวไหม
ไม่ไหวไม่
ไม่
ร้องไห้
ไหว
ไหวร้องไห้โอเค
เราต้องแยก
พี่นกเดี๋ยวขอพี่นกสัก3-4 นาทีได้ไหมพี่นกคนเดียวโอเค
เพราะมันเป็นดราม่าไง
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปทีนึงก่อน
ได้ไหมใครได้ ใครได้